จังหวัดร้อยเอ็ด จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2568 12 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และจุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ภายในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล พิธีเริ่มด้วยการถวายเครื่องราชสักการะของหน่วยงานต่างๆ จากนั้นประธานประกอบพิธีเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล กล่าวคำสดุดีในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทยท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามและเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพ จังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน